เพลง ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า โลกได้เข้าสู่ยุคที่ความไม่แน่นอนทางทหารเพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนจากสงครามตัวแทนในยุโรปตะวันออกไปจนถึงความขัดแย้งในทะเลเหนือกลุ่มประเทศ NATO ต่างเร่งปรับกลยุทธ์และเสริมกำลังรบเพื่อรับมือภัยคุกคามที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหนึ่งในประเทศที่ขยับตัวเร็วและชัดเจนมากที่สุดคือ นอร์เวย์ประเทศที่เคยเน้นการป้องกันตนเองอย่างเงียบกลับลุกขึ้นมาแสดงบทบาทสำคัญบนเวทีความมั่นคงโลกโดยเมื่อไม่นานมานี้ รัฐบาลนอร์เวย์ประกาศว่าได้ตัดสินใจส่ง F สิบหก Fighting Falcon เพิ่มอีก สิบสี่ ลำ เข้าประจำการเพิ่มเติมในเขตทางเหนือพร้อม สนับสนุนด้วยเครื่องบินตรวจการทางอากาศ สามร้อยสี่สิบ AEW และ C และระบบการสื่อสารยุทธวิธีขั้นสูง แอล เค สิบหก ซึ่งทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวคือเตรียมพร้อม ต่อภัยคุกคามทางอากาศและทางยุทธศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพอากาศแต่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิง ยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ที่นอร์เวย์กำลังดำเนินอยู่ในขณะที่หลายประเทศในยุโรปกำลังเจรจาเรื่องการส่งกำลังเสริมหรือลังเลกับการจัดสรรงบประมาณด้านกลาโหม นอร์เวย์กลับเลือกเดินหน้าอย่างกล้าหาญ ด้วยการนำฝูงบิน F สิบหก รุ่นปรับปรุงใหม่เข้าประจำการทันทีโดยเครื่องเหล่านี้ไม่ใช่แค่รุ่นเดิมๆแต่ได้รับการอัปเกรดทั้งทางระบบอิเล็กทรอนิกส์การสื่อสารและความสามารถในการใช้อาวุธสมัยใหม่ทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากเครื่องบินรบแล้ว นอร์เวย์ยังได้เสริมกำลังด้วยเครื่องบินตรวจการทางอากาศ SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินเรดาร์ลอยฟ้าที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในกลุ่มประเทศ ยุโรปเหนือเครื่องบินลำนี้มีเรดาร์ที่สามารถตรวจจับวัตถุทางอากาศได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร และมีความสามารถในการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังศูนย์บัญชาการและเครื่องบินรบ ในพื้นที่ซึ่งเมื่อรวมกับระบบ Link สิบหก แล้วนอร์เวย์จะสามารถสร้างเครือข่ายข้อมูลการรบที่รวดเร็วแม่นยำและประสานงานกัน ได้แบบไร้รอยต่อระบบ แอล เอ็ม เค สิบหก คือหัวใจสำคัญขององค์การรบในยุคดิจิทัลมันเปรียบ เสมือนภาษากลางของสงครามที่เชื่อมโยงเรือ รบเครื่องบินและระบบอาวุธเข้าไว้ด้วยกัน ด้วยการสื่อสารแบบเข้ารหัสและส่งข้อมูล ได้ทันไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของข้าศึกสถานะอาวุธ หรือการประสานการโจมตีทำให้การตัดสินใจ สามารถทำได้ภายในเสี้ยววินาทีซึ่งในสงครามยุคใหม่ความเร็วหมายถึงชีวิตและ ระบบนี้คือสิ่งที่นอร์เวย์ลงทุนอย่าง มหาศาลเพื่อให้ทหารของคนได้เปรียบเหนือศัตรูการส่ง F สิบหก เพิ่ม สิบสี่ ลำในครั้งนี้ทำให้จำนวนฝูงบินของนอร์เวย์ที่พร้อมรบ เพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าโดยเฉพาะในพื้นที่ตอนเหนือของประเทศซึ่งมีพรมแดนติดกับรัสเซียและมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ ต่อ NATO ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นเครื่องบินเหล่านี้จะเป็นแนวป้องกัน แรกในการหยุดยั้งการรื้อกล้ำของศัตรูแต่ สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่จำนวนเครื่องบิน หรืออาวุธที่ติดตั้งมาเท่านั้นหากแต่เป็น ความร่วมมือที่นอร์เวย์ได้เริ่มสร้างกับพันธมิตรอย่างแน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าเดิมการ ฝึกซ้อมรบร่วมการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวอา รอองค์การซ้อมรบทางอากาศและทางทะเลร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกาอังกฤษสวีเดนและฟินแลนด์ได้เกิดขึ้นอย่างขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของ สองพันยี่สิบสี่ ควียอยังได้ขยายถึงความสามารถในการป้องกันตนเองด้วยการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางและไกลและระบบส่วนจับขั้นสูงทั่วประเทศนอกจากนี้ยังมีข่าวว่ากำลังเจรจากับสหรัฐอเมริกาเพื่อจัดซื้อระบบขีปนาวุธพิสัยไกลแบบยิงจากพื้นซึ่งจะทำให้นอร์เวย์มีขีดความสามารถในการโจมตีเชิงป้องกันได้ทันทีในกรณีฉุกเฉินเมื่อย้อนกลับไปในช่วงก่อนสงครามเย็นประเทศนอร์เวย์มีนโยบายความ เป็นกลางและการป้องกันตนเองเป็นหลักเมื่อสถานการณ์โลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เกิดความตึงเครียดจากสงครามในยูเครนและการขยายอิทธิพลของรัสเซียในแถบอีนอร์เวย์จึงต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วเพื่อปกป้องอธิปไตยของตนวันนี้ไม่ใช่แค่นอร์เวย์ประเทศเดียวที่ลุกขึ้นมาเตรียมพร้อมแต่การกระทำของนอร์เวย์ได้กลายเป็นสัญญาณให้ประเทศในยุโรปเห็นปึมอตัวมากขึ้นและเริ่มหันกลับมาพิจารณาว่าการมีระบบป้องกันที่แข็งแกร่งคือสงบไม่ใช่ฐานแม้จะมีเสียงค้านจากบางกลุ่มใช้ประเทศว่าการลงทุนด้านนกลาโหมากเกินไปอาจจะเป็นนอสวัสดิการสังคมและเศรษฐภายใดแต่ รัฐบาลนอร์เวย์ยังคงยืนยันว่าการปกป้องชาติมีภารกิจสูงสุดโดยไม่เหนือว่าหากประเทศไม่มีสิทธิภาพทางความมั่นคงสวัสดิการที่ดี หรือเศรษฐกิจที่มั่นคงก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือบทบาทของเทคโนโลยี เอ ไอ และระบบอัตโนมัติในกองทัพนอร์เวย์มีรายงานว่ามีการใช้โดรนลาดตระเวนที่ควบคุมด้วย เอ ไอ ในหลายพื้นที่ชายแดนและการทดสอบระบบวิเคราะห์ข้อมูลข่าวกรองโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์แบบเรียลไทม์และเพิ่มความแม่นยำในการตัดสินใจของผู้บัญชาการสนามรบเมื่อมองในภาพรวมเราจะเห็นว่านอร์เวย์ไม่ได้แค่เสริมกำลังแบบสพกิจปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นแต่กำลังสร้างกองทัพอัจฉริยะที่พร้อมสำหรับสงครามในอนาคตอย่างแท้จริงทั้งในแง่การรบแบบผสมผสานการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและการเชื่อมต่อกับพันธมิตรระหว่างประเทศแบบไร้วอยต่อคำถามสำคัญคือสงครามจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่มีใครสามารถตอบได้อย่างแน่นอนแต่สิ่งที่แน่นอนคือประเทศที่เตรียมพร้อมก่อนจะได้เปรียบเสมอและนอร์เวย์ได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการเตรียมกำลังรับมือไทยทุกทางที่โลกกำลังเผชิญหน้าความเคลื่อนไหวของนอร์เวย์ครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็กแต่เป็นการส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ความมั่นคงระดับ ภูมิภาคและอาจเป็นตัวจุดให้ประเทศเร่งตัวอย่างเร่งโยดอทอในโลกที่เปลี่ยนไปทุกวันความพร้อมคืออาวุธที่ดีที่สุดไม่ว่าจะ เป็น F-16 จำนวน สิบสี่ หลัก SAAB-340 ที่ลอยฟ้าด้วยเรดาร์ทรงพลังหรือระบบ แอล เค สิบหก ที่เชื่อมโยงทั้งกองทัพเข้าด้วยกันนอร์เวย์ได้เลือกแล้วว่าพวกเขาจะไม่ยอมเป็นแค่ผู้ชมในสงครามครั้งต่อไปแต่จะเป็นผู้กำหนด อนาคตของตนเองอย่างชัดเจนแม้ว่านอร์เวย์จะเป็นประเทศขนาดเล็กเมื่อเทียบกับยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริการัสเซียหรือจีนแต่ สิ่งที่พวกเขาทำได้คือคิดแบบมหาอำนาจและลงมือทำแบบมืออาชีพการ เสริมกำลังด้วย F-16 จำนวน สิบสี่ ลำไม่ใช่ แค่ตัวเลขธรรมดาแต่มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ลึกซึ้งทั้งใน เชิงยุทธศาสตร์และเชิงจิตวิทยา เครื่องบิน F-16 ที่นอร์เวย์นั้นเป็นรุ่นที่ผ่านการอัปเกรดระบบแผน เอ พี จี แปดสิบสาม Anada เอส ดี อาร์ ซึ่งช่วยให้เครื่องบินสามารถตรวจจับ เป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันรองรับการครบ ทั้งกลางวันและและยังได้ดูกับระบบทำรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็น เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ เอ เก้า เอ็ม ก็มีได้ สิบหก ของนวลยังคงมีบทบาทท่ามกลางเครื่องรุ่นใหม่อย่าง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือความสามารถในการปฏิบัติการแบบผสมผสานกับกองทัพอื่น นอร์เวย์ได้ทดลองการรบร่วมกับกองทัพ ฟินแลนด์และสวีเดนในแถบภูเขาสแกนดิเนเวีย ที่มีสภาพอากาศเลวร้ายซึ่งไม่ใช่แค่แค่ การทดสอบอาวุธเท่านั้นแต่ยังเป็นการพิสูจน์ความทนทานของนักบินและระบบควบคุม แบบเครือข่ายยุทธวิธีการประสานงานระหว่าง SAAB สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู และ C กับฝูงบิน F-16 ผ่านระบบ Link สิบหก ยังเปิดโอกาสให้เกิดการควบคุมการโจมตีเป้าหมาย จากระยะไกลแบบไม่ต้องใช้เรดาร์บนเครื่อง บินรบลดความเสี่ยงในการถูกปราศจากถูปนาวุธนำวิถีของศัตรูยิ่งรวมกับระบบป้องกันตัว เองเช่นระบบแจ้งเตือนการถูกล็อกเป้าและเครื่องปล่อยสัญญาณรบกวน อี ซี เอ็ม ก็ยิ่งทำให้ฝูงนี้กลายเป็นหนึ่งใน กำลังรบที่มีประสิทธิภาพที่สุดในภูมิภาค อคติด้านกองทัพเรือนอร์เวย์ไม่ได้อยู่เฉย เช่นกันพวกเขาเริ่มทดลองใช้ข้อมูลจาก SKAB สามร้อยสี่สิบ อ และ C ในการควบคุมการเคลื่อนที่ของเรือพิเกตชั้นฟินเซนให้สามารถตอบก้าวทุกคำทางอากาศแบบถือเป็นก้าวแรงกลางโยน ระบบปฏิบัติการทั้งทะเลและทางอากาศให้ เป็นเครือไทยระบบป้องกันทางไซเบอร์ก็ได้รับการยกระดับ ขึ้นอย่างมากเช่นกันนอร์เวย์ได้ลงทุนกับหน่วย ซี เอ บี เอส โดยกรมเพื่อป้องกันการโจมตี จากประเทศที่แข่งที่อาจพยายามแทรกแซงข้อมูลข่าวสารการสื่อสารระหว่างศูนย์บัญชา การหรือแม้แต่ควบคุมระบบขีปนาวุธจากระยะ ไกลทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่านอร์เวย์ไม่ได้หวังแค่การป้องกันแต่พวกเขากำลัง สร้างระบบการรบอัจฉริยะครบวงจรที่ประกอบ ด้วยกำลังผลเทคโนโลยีสูงเครื่องบินรบที่ได้รับการอัปเกรดเต็มรูปแบบระบบเรดาร์ลอย SAAB สามร้อยสี่สิบ ที่พร้อมปฏิบัติการในสภาพอากาศอันโหดร้ายและเครือข่ายข้อมูลแบบ Link สิบหก ที่เชื่อมโยงทั้งอากาศบกและทะเลเข้าด้วยกันเมื่อมีข่าวการเคลื่อนไหว ครั้งนี้แพร่ออกไปจุดระดับโลกต่างพากัน บอกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมนอจึงเดินหน้าเร็ว และชัดเจนขนาดนี้คำตอบที่ได้จากเจ้าหน้า ที่กระทรวงกลาเป็นนอร์เวทีเราไม่ต้องการทำสงครามแต่เราจะไม่ยอมแพ้ถ้าสงคราม คำพูดนี้ชัดเจนและตรงกลางไม่ใช่แค่นั้นมี ความว่าเครื่องบิน สิบหก วันใหม่ทั้งจะมีติดตั้งระบบสื่อสารความเร็วทางดาวเพื่อให้ สามารถรับคำสั่งในโครงจ่ายเรตอให้กลุ่มได้โดยตรงซึ่งหมายความว่านอร์เวย์กำลังเตรียมตัวสำหรับการรบระดับพันธมิตรไม่ใช่แค่การ ป้องกันชายแดนของตนเองเท่านั้นเมื่อมอง ผ่านแผนที่ทางทหารเราจะเห็นว่าพื้นที่ นอร์เวย์มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่าง ยิ่งในแถบอาร์กติกโดยเฉพาะเมื่อเส้นทางเดิน เรือใหม่จากการละลอของน้ำแข็งทางเหนือเปิด ขึ้นการควบคุมพื้นที่นี้เท่ากับการควบคุม ช่องทางพลังงานและการค้าใหม่ของโลกในแง่ นี้ F สิบหก และ SAAB สามร้อยสี่สิบ จึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบแต่เป็นหมากตัวสำคัญในกระดาน เกมระดับโลกเสียงสนับสนุนจากประชาชนใน ประเทศก็มีมากขึ้นกว่าที่รัฐบาลคาดไว้ จากผลสำรวจของสถาบัน เอ็ม โอ อาร์ ที ประชาชนกว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์สนับสนุนการเสริมกำลังทางทหารแม้จะต้องตัดงบประมาณจากภาคส่วนอื่นในระยะสั้น เพราะพวกเขาเห็นว่าความมั่นคงของชาติคือ รากฐานของทุกอย่างผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากโนยักกล่าวว่านอร์เวย์กำลังกลายเป็นตัวแปรสำคัญในการสร้างสมดุลในภูมิภาคสแกนดิเนเวียและหากเกิดความไม่สงบในอาร์กติกจริงนอร์เวย์จะเป็นแนวหน้าที่โลก ตั้งงูผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จึงไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวของเครื่องบิน สิบสี่ ครั้งแต่เป็นการส่งสัญญาณว่าฮีโร่จะไม่ยอมปล่อยให้ใครที่ทำเข้ามาโดยไม่มีการตอบโต้พวกเขาเตรียมตัวแล้วและนอร์เวย์คือ ผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนั้นสุดท้ายนี้โลก จะเปลี่ยนไปอย่างไรไม่มีใครคาดเดาได้แต่ ในโลกที่มีภัยคุกคามจากสงครามเทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงของอำนาจอย่างรวดเร็ว ประเทศที่ตื่นตัวเร็วจะเป็นประเทศที่รอด และนอร์เวย์กำลังแสดงให้เราเห็นว่าพวกเขา ไม่เพียงแค่ตื่นตัวแก่พร้อมที่จะลุกขึ้น ยืนและปกป้องอธิปไตยของตนทุกวินาทีอือ กองทัพเรือของนอร์เวย์ก็ไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขาเริ่มนำข้อมูลจาก SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C ไปควบคุมเรือฟริเกตชั้นฟริตยอฟนานเซนในการตอบโต้ภัยทางอากาศแบบบูรณาการ ด้านไซเบอร์นอร์เวย์ลงทุนเสริมความแข็งแกร่งหน่วย cyber defense อย่างหนักเพื่อรับมือกับการโจมตีทางข้อมูล ข่าวปลอมและการรบไซเบอร์ที่อาจควบคุมระบบอาวุธจากระยะไกล ทั้งหมดนี้สะท้อนว่านอร์เวย์ไม่ได้แค่ ป้องกันตัวเอง แต่กำลังสร้างกองทัพที่พร้อมรบครบวงจร ทั้งทางบกอากาศทะเลและไซเบอร์ เมื่อข่าวการเคลื่อนไหวครั้งนี้เผยแพร่ไปทั่วโลก หลายประเทศต่างตั้งคำถาม ทำไมนอร์เวย์จึงก้าวเร็วและมั่นใจขนาดนี้